สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ ตุ๊กตาที่แขวนเคราฤาษีจาก กระป๋องนะครับ ก็ จะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนรูปดอกไม้นะครับ เราก็จะทำ เจาะรู เพื่อที่จะเอาเชือกแล้วก็เป็นเคราฤาษีนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาทำ นะครับ ก็จะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ ที่เรา กิน ข้างในไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอากระป๋องทิ้ง ทีนี้เราจะเอากระป๋องมาทำ เป็นตัวแขวนเคราฤาษีนะครับ ก็จะมีกระป๋องนะครับ แล้วก็สีเมจิก เราจะเอามาทำการมาร์ค ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ ทำการมาร์ค นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ ตัดเอา ปากตัวนี้ออกนะครับ หรือใครจะมาใช้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งสอง สองฝั่งนะครับ ก็ส่วนคุณจะใช้ลองฝั่งนี้นะครับ ก็ทำการ ตัดเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ แต่งขอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการตัด ตัดเหมือน กลีบดอกนะครับ ก็จะ ใช้ประมาณ หนึ่งเซน ประมาณหนึ่งเซนนะครับ เผื่อไว้ แล้วก็ อันนั้นก็ใช้ประมาณสัก สามถึงห้า มิลนะครับ แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนนะครับ ก็จะตัดเลยนะครับ ตัดให้ถึงตำแหน่ง ที่เรามาร์กเส้นไว้นะครับ เราจะตัดสลับกันนะครับ ก็คือเส้นหนึ่งหนาเส้นหนึ่งบางนะครับ แล้วก็อะไร เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ม้วนนะครับ โดยการใช้ อ่ากรรไกรเรานี่แหละครับ รูดเลยครับ นี่นะครับ รูดเลยนะครับ ยังไงก็ต้องระวัง อ่า แผ่นตัวนี้บาดมือด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำการดัด ดัด ตกแต่งให้สวยงามนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะเจาะรูด้วยนะครับเอาตะปูมาเจาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการ แขวนเคราฤาษีกันเลยนะครับครับนี่นะครับ กระป๋องที่เราทำเป็นตุ๊กตานะครับ ก็ได้ทำการแขวน กับเคราฤาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ได้แบบนี้นะครับ เราควรเว้นระยะตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าชิดเกินนะครับตัวตัวขอบนี้ ตัวบริเวณนี้จะแห้งตายนะครับเพราะว่าไม่ได้โดนแสงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เว้นระยะไว้หน่อยหนึ่งนะครับ นะครับก็ จะ ประมาณนี้นะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ อขอบคุณครับ